สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านในวันนี้นะคะ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ นางสาวคณิษฐา ระโหฐานนะคะ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการนะคะอยู่กองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพกรมอนามัยนะคะ วันนี้ก็จะขอมานำเสนอในเรื่องของ การส่งเสริมกิจกรรมทางกายนะคะสำหรับเด็กวัยเรียนวัยรุ่นนะคะ ในสถานพินิจนะคะ วันนี้ก็จริงๆแล้วจะมีในเรื่องของการนอนเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ เพิ่มเติมจากสไลด์ท้ายๆนะคะ อันนี้ก็คือ เด็กวัยเรียนวัยรุ่นจะสูงดีสมส่วนได้ขาดไม่ได้เลยนะคะ เรื่องกิจกรรมทางกายและการนอนหลับนะคะ แล้วก็ทางเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจริงๆแล้วหน่วยงานของท่านทุกๆท่านนะคะ ก็มีการเตรียมแผนการดำเนินงานกิจกรรมทางกายอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราขอเป็นส่วนเติมเต็ม แล้วก็สนับสนุนในเรื่องของการส่งเสริมกิจกรรมกาย แล้วก็องค์ความรู้ต่างๆ เพิ่มเติมนะคะ ขออนุญาตเริ่มสไลด์ประเด็นเนื้อหาสาระสำคัญในวันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ประเด็นนะคะ ในเรื่องของสถานการณ์ กิจกรรมทางกาย พฤติกรรมเนือยนิ่ง และสุดท้ายคือการนอนหลับที่ได้กล่าวไว้นะคะ สถานการณ์การมีกิจกรรมทางกายและพฤติกรรมเนือยนิ่งนะคะ ขออนุญาตโชว์สไลด์ในเรื่องของสถานการณ์การมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอของประชากรไทยนะคะ สไลด์นี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ประชากรไทยทุกกลุ่มวัยนะคะ ที่มีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอเป็นตัวชี้วัดนะคะ ซึ่ง กลุ่มวัยเรียนวัยรุ่น 5-17 ปีเนี่ยมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอเนี่ย ล่าสุดนะคะ ปี 2566 จะอยู่ที่ 21.4 นะคะ ซึ่งค่าเป้าหมายเนี่ยในปี 73 เนี่ยจะอยู่ที่ ร้อยละ 40 นะคะ ในขณะที่วัยทำงานและวัยสูงอายุนะคะ จะอยู่ที่ 60 กว่าๆนะคะ ซึ่งเป้าหมายจะอยู่ที่ 80 เพราะว่า สองกลุ่มวัย หลังเนี่ยค่ะจะใช้ตัวชี้วัดตัวเดียวกันก็คือการมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอ ชั่วโมงที่ต่างกันนะคะ สถานการณ์พฤติกรรมเนือยนิ่งของประชากรไทยนะคะ ก็ตามที่ปรากฏเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่เลยแล้วก็เป็นส่วนมากที่สถานการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยค่ะ ซึ่งการมีพฤติกรรมเนือยนิ่งของคนไทยสูงมากนะคะ สูงที่เท่าไหร่ที่ 14.53 ซึ่งเกือบจะ 15 ชั่วโมงต่อวันแล้ว ซึ่ง แชมป์ก็คือวัยเรียนวัยรุ่นเช่นกันค่ะ ซึ่งเป้าหมายจริงๆ จะอยู่ที่ 13 ชั่วโมงต่อวันนะคะ กิจกรรมทางกายคืออะไร กิจกรรมทางกายเนี่ยกรมอนามัยโดยกองกิจกรรมทางกายนะคะก็ได้ ทำแผนกิจกรรมทางกายระดับชาตินะคะปี 2561 ถึง 2573 นะคะ ใช้โดยมีวิสัยทัศน์ว่าประชาชนมีวิถีชีวิตที่กระฉับกระเฉงด้วยกิจกรรมทางกายภายใต้สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะคะโดยที่มีเป้าหมายว่าทุกกลุ่มวัยเนี่ยมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอค่ะแล้วก็ ประเทศไทยเนี่ยมีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีกิจกรรมทางกายโดยทุกภาคส่วนนะคะ โดยที่ใช้โมเดล 5x5 นะคะก็คือในเรื่องของ 5 กลุ่มวัย ตั้งแต่เด็กปฐมวัย วัยเรียนวัยรุ่น วัยทำงานและสูงอายุนะคะแล้วก็ในเรื่องของสภาพแวดล้อมก็คือสถานศึกษา สถานประกอบการ สถานบริการสาธารณสุขชุมชนและคมนาคมนะคะส่วนเรื่องอีก5หนึ่งก็คือ5สนับสนุนนะคะก็คือการสนับสนุนองค์ความรู้ต่างๆวิจัยต่างๆการเฝ้าระวังการพัฒนาศักยภาพบุคลากรระบบสื่อสารรณรงค์และก็นโยบายต่างๆนะคะ ด้วยความร่วมมือทุกภาคส่วนนะคะ กิจกรรมทางกายคืออะไรคือการขยับ เคลื่อนไหวร่างกายทั้งหมดในชีวิตประจำวันไม่ว่าอิริยาบถต่างๆที่ทำให้เราเกิดใช้แรงใช้พลังงานนะคะ แบ่งออกเป็น3ประเภทนะคะประเภทแรกก็คือการทำงานนะคะ คือการงานการทำงานทำไร่ทำสวนแล้วก็การยกของค่ะ ประเภทที่2ก็คือการเดินทางการเดินทางยังจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะคะปัจจุบันการเดินทางจะใช้ในเรื่องของการเดินและปั่นจักรยานและก็จะเป็นในเรื่องของการใช้รถยนต์รถโดยสารสาธารณะนะคะแล้วก็มีการเดินต่อไปอีกอย่างอีกที่หนึ่งจุดหมายปลายทางค่ะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายคือประเด็นที่3กิจกรรมนันทนาการต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินเล่นการออกกำลังกายการเล่นกีฬาต่างๆค่ะ การออกกำลังกายนะคะก็คือการเคลื่อนไหวต่างๆของร่างกาย มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้าง สุขภาพและรักษาสมรรถภาพทางกายนะคะแล้วก็เพิ่มความสนุกสนานและสังคมด้วยค่ะเช่นเต้นแอโรบิก เดินเร็ววิ่งปั่นจักรยานกระโดดเชือกกระโดดตบซิทอัพดันพื้นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อและการเล่นกีฬาต่างๆการเล่นกีฬาต่างๆที่โดยที่ไม่ใช้กติกานะคะเช่นทักษะต่างๆการส่งบอลโยนบอลมานี้ค่ะ กีฬาเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เป็นหรือว่าเป็นการเล่นเพื่อสนุกสนานและก็เพื่อความผ่อนคลายนะคะแต่ว่าทางกีฬาทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ภายใต้กฎกติกานะคะเช่นการวิ่งแข่งว่ายน้ำมวยไทย เทเบิลเทนนิสแบดมินตันวอลเลย์บอลแฮนด์บอลฟุตบอลบาสเกตบอลตะกร้อฟุตซอลอะไรเงี้ยค่ะทุกอย่างที่มีกติกาก็คือกีฬาค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ ในเรื่องของการเคลื่อนไหวทั้งหมดทั้งมวลก็จะเรียกว่ากิจกรรมทางกายนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่วัตถุประสงค์ของที่เรากิจกรรมนั้นๆนะคะแล้วก็ ส่วนในเรื่องของการที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเส้นสีแดงในกราฟข้างล่างเนี่ยค่ะคือพฤติกรรมเนืองนิ่งนะคะพฤติกรรมเนืองนิ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดในเรื่องประเด็นที่2ถัดไปนี้นะคะ คำแนะนำขององค์การอนามัยโลกนะคะอันนี้คือ องค์การอนามัยโลกปี 2020 นะคะได้ สื่อสารประชาสัมพันธ์ให้เด็กวัยเรียนวัยรุ่นเนี่ยออกกำลังกายที่เพียงพอนะคะ ที่เพียงพอนี้คือเท่าไหร่ก็คือ ควรมีกิจกรรมทางกายระดับปานกลางถึงหนักอย่างน้อย 60 นาทีทุกวัน ซึ่งในคำแนะนำเนี่ยจะเน้นให้ออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะแล้วก็สามารถสะสมต่อเนื่องได้ 10 นาทีขึ้นไป การที่เดี๋ยวเราจะมาขยายคำแนะนำ ในหน้านี้ดูนะคะว่าคืออะไรมีอะไรบ้างใน ระดับปานกลางถึงหนักเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูว่า จริงๆแล้วเราอยากให้สื่อสารว่ารู้สึกเหนื่อยหรือเหนื่อยมากมากกว่าเพราะว่าเราจะได้วัดด้วยตัวเองได้เด็กจะได้รู้อะค่ะว่าระดับปานกลางถึงหนักเนี่ยบางทีบางการสื่อสารเด็กอาจจะสงสัยแล้วงงอะค่ะแต่ว่าถ้าเราถามเราบอกเด็กหรือว่า ให้เด็กบอกความรู้สึกเราก็จะเข้าใจว่าปานกลางและหนักนะคะแล้วก็อย่างน้อย 60 นาทีทุกวันนะคะสะสม ต่อเนื่อง 10 นาทีขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาขยายตรงนี้ให้ดูค่ะว่าให้มองภาพเห็นมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำแนะนำที่ทางฟินแลนด์ได้ทำคำแนะนำของกิจกรรมทางกายแล้วก็ส่งเสริมกิจกรรมทางกายในประเทศนะคะว่า 60 นาทีของเขาอะมีอะไรบ้างแบ่งกิจกรรมเป็นระดับไหนบ้างในโรงเรียนในสถานที่ที่เด็กอยู่นะคะ ก็จะมีในเรื่องของส่งเสริมออกกำลังกาย 60 นาทีแล้วระหว่างนั้นก็จะมีการเพิ่มความแข็งแรง3 วันต่อสัปดาห์แล้วก็เพิ่มความอดทนของกล้ามเนื้อค่ะแล้วก็เพิ่มกิจกรรมทางกายระดับเบานะคะอย่างเช่นเดินไปเดินมาการเดินเล่นสวนการกิจกรรมที่ ทำสวนทำ เดินเล่นกับสัตว์เงี้ยค่ะจะได้มีกิจกรรมที่ไม่ได้อยู่นิ่งนะคะเพื่อ ยิ่งมากยิ่งดีเพื่อสุขภาพนะคะแล้วก็ ใน1วันเนี่ยก็จะมีการชาร์จแบตโดยการนอนให้เพียงพอค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมที่มองเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะอธิบายเพิ่มเติมนะคะในรูปแบบของการออกกำลังกายที่เหมาะสมในวัยเรียนวัยรุ่นนะคะ ในวัยเรียนวัยรุ่นเนี่ยที่เหมาะสมมี3ประเภทนะคะมี3รูปแบบนะคะแบบแรกเลยคือเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวใจปอดและหลอดเลือดนะคะการออกกำลังกายประเภทนี้บางท่านก็จะเรียกว่าการออกกำลังกายแบบแอโรบิก cardio อะไรเงี้ยค่ะซึ่งสามารถเรียกได้ทั้งหมดนี้ค่ะเพราะว่า ในกิจกรรมต่างๆจะเน้นในเรื่องของจะเป็นในเรื่องของการเต้นแอโรบิกวิ่งปั่นจักรยานกระโดดเชือกกีฬาต่างๆและอื่นๆที่ต้องใช้ระยะเวลานานและมีการหายใจเข้าออกเยอะๆนะคะ ประเภทนี้ทางองค์การอนามัยโลกให้เน้นมากที่สุดใน60นาทีนะคะ แล้วก็จะถัดไปจะเป็นประเด็นที่2นะคะเรื่องที่2รูปแบบที่2ก็คือเพิ่มความแข็งแรงของ ขอโทษนะคะเพิ่มความแข็งแรงความอดทนของกล้ามเนื้อค่ะ ประเภทนี้บางท่านก็จะเรียกว่า strength training นะคะ ประเภทนี้ก็ ยกตัวอย่างนะคะเช่นการ sit up ดันพื้น plank squat โหนบาร์ยกดัมเบล การใช้การออกกำลังกายโดยที่ไม่ใช้เครื่องมือค่ะไม่ใช้ แรงใช้แรงต้านนะคะใช้ได้หมดเลยค่ะ อันนี้ก็มีความสำคัญในวัยเด็กเหมือนกันเพราะว่าจะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะซึ่ง คำแนะนำก็ควรจะ ใช้ ออกกำลังกายประเภทนี้3วันต่อสัปดาห์นะคะซึ่ง สลับจันทร์พุธศุกร์ก็ได้ค่ะอยู่ที่ว่าความถนัดของเรานะคะความพร้อมของเราและก็รูปแบบสุดท้ายก็คือความออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความอ่อนตัวนะคะ หรือว่าบางท่านเรียก flexibility นะคะซึ่งการเพิ่มความอ่อนตัวเนี่ยสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะเช่นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อการบริหารกาย การเล่นโยคะอะค่ะ รูปแบบนี้ก็ขอแนะนำให้ทุกท่านนะคะที่เป็นวัยเรียนวัยรุ่นนะคะออกกำลังกายทุกๆวันนะคะ รวมไปที่60นาทีนี้หรือมากกว่าค่ะเพื่อว่า เพิ่มความพร้อมของการออกกำลังกายเพราะว่าการ step ของการออกกำลังกายก็คือจะต้องมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็ยืดเหยียดหลังการออกกำลังกายค่ะเพื่อ อันดับแรกเลยคือ warm up เนี่ยคือเพื่อเพิ่มเพื่อให้ร่างกายพร้อมจะออกกำลังกายหนักหรือปานกลางเนี่ยค่ะเพื่อไม่ให้มีการบาดเจ็บด้วยค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการ cool down เนี่ยเพื่อให้กล้ามเนื้อค่อยคลายอุ่นแล้วก็ลดการบาดเจ็บหลังจากที่ออกกำลังกายไปเพราะว่าส่วนใหญ่การออกกำลังกายจะชอบ มีคำถามหรือว่ามีปัญหามีอุปสรรคนะคะว่าออกกำลังกายแล้วรู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ถ้าหากว่าเรายืดกล้ามเนื้อไม่พอยืดเหยียดกล้ามเนื้อไม่พอเนี่ยก็จะทำให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บหรือว่าปวดเมื่อยได้ค่ะ สไลด์นี้ก็จะเป็นตารางการประเมินความหนักของการมีกิจกรรมทางกายด้วยการทดสอบการพูดนะคะที่พูดไปที่ได้กล่าวไว้ว่าคำแนะนำ จากองค์การอนามัยโลกนะคะว่าเด็กวัยเรียนวัยรุ่นออกกำลังกายอย่างน้อย60นาทีทุกวันเนี่ยอันนี้ก็ฉายภาพให้เห็นนะว่าระดับปานกลางหรือเหนื่อยเนี่ยก็จะคือเหนื่อย ระดับปานขอโทษค่ะระดับปานกลางถึงหนักเนี่ยก็ ระดับความเหนื่อยก็จะคือความเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยมากนะคะการทดสอบการพูดเนี่ยก็จะต่างกันนะคะว่า ถ้าเราเหนื่อยออกกำลังกายเหนื่อยเนี่ยเราหายใจเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามีความการหายใจเข้าเนี่ยจะมีเสียงดังแล้วก็มีความถี่ขึ้นแต่ว่าสามารถพูดเป็นประโยคได้นะคะแต่ถ้าเหนื่อยมากเนี่ยเราจะรู้สึกเหนื่อยแล้วก็พูดได้เป็นคำสั้นๆเท่านั้นเองแล้วก็รู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือ ตัวอย่างกิจกรรมแล้วกันนะคะในเรื่องของการออกกำลังกายปานกลางเนาะเพราะว่าเราจะ เน้นในเรื่องของคำแนะนำนะคะก็คือในเรื่องของการเดินเร็วการปั่นจักรยานการยกดัมเบลการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือโยคะค่ะแต่ในเรื่องของระดับหนักก็คือเหนื่อยมากเนี่ยก็ประเภทของวิ่ง กระโดดเชือกกระโดดตบเล่นแอโรบิกกีฬาต่างๆฟุตบอลบาสเกตบอลว่ายน้ำที่นิยมอันนี้ยกตัวอย่างในกีฬาที่เราพบเห็นพบเจอกันค่อนข้างบ่อยนะคะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับบริบทของสถานที่นั้นๆค่ะ สีเหลืองเนี่ยก็เป็นตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกนะคะที่เราได้กล่าวถึง60นาทีทุกวันนะคะแต่ว่า ประเด็นที่พูดต้องพูดเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือระดับหนักปานกลางเบาค่ะขอโทษเพราะว่า กิจกรรมต่างๆที่ไม่ค่อยเหนื่อยค่ะแต่ว่าเป็นการเคลื่อนไหวนะคะกิจกรรมนี้ก็จะเป็นเหมือนกิจกรรมทั่วๆไปการเดินเล่นการยืดเหยียดการเดินขึ้นบันไดการทำความสะอาดอันนี้ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะถ้าหากเราทำพยายามให้เด็กทำให้มากๆในต่อวันนะคะควรมีกิจกรรมทางกายระดับเบาๆหลายๆชั่วโมงในแต่ละวันให้มากที่สุดก็ยิ่งดีค่ะเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่จะชอบนั่งๆเอนๆนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเล่นสมาร์ทโฟนอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะมากดังนั้นพฤติกรรมในนิ่งเด็กก็จะสูงขึ้นกว่านี้อีกถ้าหากว่าเราไม่ร่วม ไม่สนับสนุนให้การ มีกิจกรรมทางกายที่เบาลดลงนะคะ ตัวอย่างของการมีกิจกรรมทางกายในแต่ละวันนะคะอันนี้ก็คือตามบริบทของ สถานที่ที่ดูแล นักเรียนเด็กวัยเรียนวัยรุ่นเลยนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเพื่อที่ว่าให้มองเห็นภาพว่า60 นาทีเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดแล้วว่า60 นาทีสามารถแบ่งเวลาได้ในทุกๆช่วงเวลาในระหว่างวันที่อยู่ในสถานศึกษาเลยค่ะ เช่น การเดินวิ่งปั่นจักรยานระหว่างตอนเช้าการก่อนเข้าห้องเรียนหรือว่าก่อนเข้าห้องกิจกรรมก็จะมีการเล่นกีฬาออกกำลังกายหรือเล่นอิสระเล่นกีฬาที่ชื่นชอบหรือว่ากิจกรรมหน้าเสาธงหรือว่าหน้าห้องนะคะก็จะมีในเรื่องของการยืดเหยียดหรือเต้นแอโรบิกหรือมวยไทยที่เห็นในปัจจุบันค่อนข้างเยอะนะคะก็จะสะสมได้ 10-20 นาทีอันนี้แล้วแต่บริบทนะคะแล้วก็พักระหว่างคาบเรียนพักระหว่างคาบเรียนเนี่ยจริงๆแล้วคำแนะนำก็คือทุกๆชั่วโมงเนี่ยก็ควรให้มีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะในระหว่างที่เรานั่งเป็นเวลา1ชั่วโมงขึ้นไปนะคะมีการเดินลงบันไดหรือเปลี่ยนคาบเรียนอันนี้10 นาทีสะสมได้ค่ะแล้วก็การพักกลางวันเนี่ยค่ะหลังรับประทานอาหารเสร็จพักย่อยนิดหนึ่งก็สามารถให้เด็กไปออกกำลังกายเล่นกีฬาหรือเล่นอิสระได้นะคะ แต่ก็ก่อนเลิกเรียนหรือว่าเลิกกิจกรรมนะคะก็มีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเช่นเดิมแล้วก็ทำความสะอาดห้อง ได้ค่ะหรือว่ากิจกรรมต่างๆ ที่ตามบริบทนะคะแล้วก็หลังจากกิจกรรมนั้นๆปล่อยฟรีสไตล์เด็กก็เล่นอิสระหรือว่าออกกำลังกายเล่นกีฬาที่ชื่นชอบเช่นเดียวกันค่ะรวมๆแล้วก็คือ60นาทีขึ้นไปเป็นเรื่องไม่ได้ยากเลยอะค่ะ อันนี้ก็จะ โฟกัสให้เห็นเลยว่าตัวอย่างการมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอนะคะอันนี้เป็นตัวอย่าง ที่นำมาเสนอ ของเด็ก8ขวบนะคะ8ปีนะคะก็จะมีในเรื่องของ การเดินการพักระหว่างนั่งนานๆนะคะแล้วก็มีพฤติกรรมที่เบาๆอย่างเช่นงานอดิเรกนะคะที่ทำสวนโน่นนี่นั่น มีการเล่นกีฬาเล่นฟุตบอลนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดนี้จะอยู่ที่กิจกรรม พฤติกรรม ที่กิจกรรมเบาเนี่ยจะอยู่45นาทีนะคะแล้วก็กิจกรรมที่ปานกลางถึงหนักตามคำแนะนำจะอยู่ที่80นาทีนะคะซึ่งถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่มากกว่า60นาทีนะคะก็เป็นกิจกรรมที่ เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างของมัธยมนะคะมัธยมก็จะมีการเดินทางเนาะปั่นจักรยานก่อนและหลังก็20นาทีแล้วก็มีเล่นกีฬา1ชั่วโมงเลยค่ะเล่นบาสเกตบอลนะคะแล้วก็ระหว่างนั่งนานๆเนี่ย มีการเบรกพฤติกรรม นั่งๆนานๆพฤติกรรมเนยนิ่งนิดนึงนะคะแล้วก็มีการ ทำกิจกรรมเบาๆ นะคะอยู่ที่70นาทีแล้วก็กิจกรรมปานกลางถึงหนักเนี่ย100นาทีเลยนะคะซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะที่มากกว่า60นาทียิ่งมากยิ่งดีนะคะเพื่อสุขภาพนะคะ ตัวอย่างอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการมีกิจกรรมทางกายที่ไม่เพียงพอนะคะสังเกตได้จากสีเหลืองนะคะซึ่งสีเหลืองเนี่ยจะ กิจกรรมเบาๆเยอะมากนะคะ103นาทีแต่ว่ากิจกรรมที่เรา เน้นนะคะก็จะอยู่ที่40นาทีมีการเล่นแบด40นาทีนอกนั้นก็มีพฤติกรรมนั่งๆพฤติกรรมเนยนิ่งค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ไม่มีการลดพฤติกรรมเนยนิ่งเลยไม่มีการลุกยืดเหยียดในระหว่างนั่งนานๆเลยนะคะอันนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม นะคะ แล้วก็มีตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะตัวอย่างการมีกิจกรรมทางกายที่ไม่เพียงพอเช่นเดียวกันนะคะอันนี้จะเป็น มีกิจกรรมที่ ไม่มีการเคลื่อนไหว เท่าไหร่นักเลยนะคะซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่แบบว่าเราจำเป็นต้องเดินต้องใช้นะคะแต่ว่าไม่มีการมีกิจกรรมทางกายที่เพียงพอเลยอันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะแล้วก็ปัจจุบันก็มีค่อนข้างสูงนะคะ ประโยชน์ของการมีกิจกรรมทางกายสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะ ก็จะมีในเรื่องของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะมี ช่วยให้เพิ่มสมาธิและความจำนะคะ สมรรถภาพทางกายของกล้ามเนื้อเนี่ยดีทุกด้าน ถ้าหากว่าได้ออกกำลังกายครบและก็เพียงพอนะคะ ก็ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงและอดทนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยช่วยให้รักษาระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีค่ะ ในเรื่องของกระดูกแข็งแรง ช่วยให้ กระดูกมีความหนาและแข็งแรงนะคะ แล้วก็ ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการเจริญเติบโตด้วยค่ะ สุขภาพสมองดี แล้วก็มีโอกาสลดความเสี่ยงของโรคซึมเศร้านะคะ เรื่องของสุขภาพหัวใจและปอดนะคะ ก็เพิ่มความดันโลหิต และก็ความฟิตของร่างกายนะคะ สุขภาพในระยะยาวเนี่ยก็ช่วยให้ลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังนะคะ เช่นโรคความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจ เบาหวาน โรคอ้วนเป็นต้นนะคะ แล้วก็ควบคุมน้ำหนักได้ดีค่ะ ช่วยให้น้ำหนัก ร่างกายปกติและไขมันในร่างกายดีค่ะ แล้วก็ช่วยอีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าออกกำลังกายครบทุกวัน 60 นาทีแล้วอ่ะ สามารถช่วยให้นอนหลับสนิทได้ดีมากขึ้นด้วยค่ะ ประเด็นที่ 3 คือพฤติกรรมเนือยนิ่งนะคะ sedentary behavior นะคะ พฤติกรรมนี้มันเป็นยังไงเอ่ย เราพูดกันมาบ่อยเหมือนกัน แต่ว่าเรายังไม่ดูความหมายเลยว่าเป็นยังไง พฤติกรรมเนือยนิ่งคือการนั่งนั่งนอนนอนเอนนอนในกิริยากิจกรรมต่างๆเลย โดยใช้พลังงานน้อยมาก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รวมการนอนหลับนะคะ เช่นการทำการบ้าน การนั่งหรือนอนเล่นโทรศัพท์มือถือ นั่งนอนเล่นดูหนัง ดูซีรีส์ เล่นคอมพิวเตอร์ เป็นต้นนะคะ อันนี้ตามภาพเลยนะคะว่าพฤติกรรมเหล่านี้เราจะพบเห็นกันค่อนข้างเยอะนะคะในปัจจุบัน โทษของพฤติกรรมเนือยนิ่งเนี่ยก็จะถ้าหากว่าเป็นพฤติกรรมที่เราใช้ระยะเวลานานจะกว่าจะเห็นผลนะคะ แต่ว่าการเคลื่อนไหวไม่เพียงพอเนี่ยก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆได้ค่ะ เช่นโรคอ้วน โรคหัวใจหลอดเลือด โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง โรคกระดูกพรุน โรคเครียด โรคซึมเศร้าต่างๆ อีกมากมายนะคะ แนวทางการลดพฤติกรรมเนือยนิ่งนะคะ มี 3 ประเด็นหลักๆเลยค่ะ ก็คือประเด็นแรกที่สำคัญเลยคือเพิ่มกิจกรรมทางกายระหว่างวันให้มากที่สุดนะคะ ยิ่งมากยิ่งดีอะค่ะ เพื่อสุขภาพ ลำดับที่ 2 ก็คือเปลี่ยนอิริยาบถจากการนั่งหรือนอนราบทุกชั่วโมง ด้วยการยืดเหยียดเดินไปเดินมาหรือเดินขึ้นบันไดก็ได้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือจำกัดการอยู่หน้าจอ ไม่ว่าจอทุกจอเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ หรือว่าสมาร์ทโฟนนะคะ อย่างน้อยให้น้อยกว่า 2 ชั่วโมง ต่อวันนะคะ และประเด็นสุดท้ายประเด็นที่4นะคะคือการนอนหลับอันนี้ขาดไม่ได้เลยส่วนใหญ่ก็ การนอนเนี่ยก็สำคัญมากเลยค่ะแต่ว่า บางท่านก็อาจจะไม่ทราบว่าเด็กเนี่ยควรนอนกี่ชั่วโมงต่อวันนะคะที่เพียงพอดังนั้นเราก็มาดูเลยว่าการนอนนะทุกท่านทราบอยู่แล้วว่าเป็นภาวะที่ร่างกายเนี่ย มีการรับรู้สติและตอบสนองลดลงนะคะเป็นกระบวนการธรรมชาติเลยที่คนเราต้องมีตื่นหรือนอนอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นกลไกของชีวิตเลยค่ะซึ่งขณะการนอนหลับเนี่ยร่างกายจะเกิดการผ่อนคลายและร่างกายก็จะมีการทำงานลดลงเหมือนเป็นการชาร์จแบตให้ภายในตัวของเรา ในระหว่างวันนะคะ คำแนะนำการนอนหลับที่สำคัญสำหรับวัยเรียนวัยรุ่นนะคะอันนี้คือข้อมูลที่อัปเดตสุดๆเลยอะค่ะล่าสุดของสมาคมเวชศาสตร์การนอนหลับของสหรัฐอเมริกานะคะปี 2023 นะคะคือ เด็กอายุ 6-12 ปีเนี่ยก็อาจจะหมายถึงเด็กประถมนะคะควรนอนหลับวันละ 9-12 ชั่วโมงนะคะแล้วก็เด็กมัธยมนะคะเด็กอายุ 13-18 ปีเนี่ยควรนอนหลับวันละ 8-10 ชั่วโมงนะคะเราสามารถ ส่งเสริมในเรื่องของเลขหน้าก็ได้ค่ะเพื่อที่ว่า เป็นการส่งเสริมที่แบบว่า เป็นไปได้ค่ะเพราะว่า 9 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากแล้วค่ะแต่ว่าก็ ถ้าหากว่าเด็กประถมเนี่ยค่ะก็ คำแนะนำก็คือควรนอนก่อน 3 ทุ่มด้วยนะคะอย่างสม่ำเสมอนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเรานอน3 ทุ่มแล้วเราต้องตื่น 6 โมงสำหรับเด็กประถมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายสำหรับ เป็นปกติของทั่วไปของที่อยู่ ต่างจังหวัดแต่ว่าในชุมชนเมืองก็อาจจะยากหน่อยนะคะเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่ก็จะมีสมาร์ทโฟนมีอะไรเล่นเด็กก็จะ นอนยากขึ้นนะคะ แล้วก็การที่ การที่นอนเข้านอนก่อน3 ทุ่มเนี่ยมีความสำคัญยังไงความสำคัญก็คือการนอน3 ทุ่มเนี่ยเพื่อให้ โกรทฮอร์โมนได้หลั่งและทำงานได้มีประสิทธิภาพนะคะการ โกรทฮอร์โมนจะทำงานตอน4 ทุ่มถึงตี 2นะคะดังนั้นเราก็ต้องนอนให้หลับ3 ทุ่มเพื่อให้หลับสนิทจนถึง4 ทุ่มหลังจากนั้นก็จะได้ โกรทฮอร์โมนจะได้หลั่งและทำงานได้ดีนะคะ ประโยชน์ของการนอนหลับที่เพียงพอนะคะก็จะมีในเรื่องของสมองนะคะสมองมีความจำดีขึ้นและมีสมาธิมากขึ้นนะคะร่างกายได้ซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอส่งเสริมการเจริญเติบโตเช่นความสูงนะคะสูงดีสมส่วนนะคะช่วยให้น้ำหนักคงที่และทำให้มีรูปร่างที่ดีนะคะส่งเสริมให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายแล้วก็เพิ่มพลังงานระหว่างวันค่ะแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็ช่วยให้อารมณ์แจ่มใสคลายเครียดได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของกิจกรรมทางกายและการนอนหลับนะคะ ถ้าหากประเด็นไหนที่ท่านมีความสงสัยหรือว่าต้องการข้อมูลต่างๆนะคะ สามารถ สแกน QR code ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ หรือว่าติดต่อทางแชท ในไลน์นี้ได้เลยนะคะ แล้วทางเราจะตอบในทันทีนะคะ แล้วก็ ฝากให้ส่งเสริมเด็กออกกำลังเด็กมีกิจกรรมทางกาย 60 นาทีทุกวันด้วยนะคะ ขออนุญาตสวัสดีค่ะ